ฟ้างามยามแลงข้างทุ่งหนองหานอายนั่งเบิ่งป่าคือทอดแก้วตาเจ้าไปสิเล
เหลือง
ย
YouTube YouTube
พระธาตุเชิงชุมทางข่าวภูพานบ้านเฮายังคอยเสมอ
อืม
ใจเข้มคือเกลอแทบ่น้องสา
วันนี้วันที่อะไรนะวันนี้วันที่อะไรนะ
ฝนโปรยจากฟ้าเมื่อน้ำตาไหล
ที่ ที่เก้า แม่วันนี้วันที่อะไร
ในใจของอาย
ที่เก้า
เป็นห่วงคนไกลบ่มีข่าวครา
วันนี้ที่เก้าเนาะแม่นะ ที่เก้า ที่เก้ากันยาหรือว่าเก้าอะไรเนี่ย
ว น้ำหลากน้องหาน
มิถุนาแหมจะเอากันยาแล้ว
ปลา
ครับวันนี้วันที่เก้ากันยาเอ่อ
ชวนกันพาลอยลงลำเปล่าจากใจผู้สาวที่ไปหวัง
มิถุนายน พศสองพันห้าร้อยหกสิบห้า เก็บผลผลิตตกครับ
หวัง
ใครทิ้งไว้เสร็จนะชัยนะฮะ
อายบ่แม่น
<laughs>
ผาแดงบ่มีมนต์แต่งไปอ้อนไปเว้าให้คนลืมคราวคือทอดความหลัง
แต่ไม่บอกตำแหน่งฮะเดี๋ยวพริกหาย ช่วงนี้หาพริก นะฮะ ห้ามบอกตำแหน่งเนาะ
ยานผู้เขียวใบหมอน
เอาไว้ซื้อคนเดียว เอาไว้ซื้อคนเดียว
ไปลงคำวอนของคนมีตังยานเขาเด็ดนางไปใส่ต้มยำ
กำลังเลือกฮะเลือก สิ่งไม่พึงปรารถนาออกไปนะฮะแดงช้ำ
ฟ้างามยามแลงข้างทุ่งหนองหานเป็นสี
อ่าเม็ดกุ้งแห้ง นะฮะช่วงนี้ ก็ถือว่า
โศกโศก
อ่าไม่มีพริกนะน้าชัยก็ตามล่าหาพริกอยู่นะท่านใดที่
ส่ง ใจกับน้องไปบอกคน งาม
พบเห็นพริกเหลืองอินโดหรือเหลืองพัทลุงนะฮะ
เจ้าสีนานวลของอาย
ก็ทักมาที่ ศูนย์หกห้า
คันบ่ลืมไล่หักและถ้อยคำ
ศูนย์แปดเจ็ด แปดศูนย์สามห้า ศูนย์หกห้าศูนย์แปดเจ็ดสามเจ็ดหนึ่งเก้า
อยากให้กลับลำคืนทุ่ง
เบอร์ไลน์นะฮะ
หนองหาน
ก็เก็บสามสีฮะถ้าเป็นไปได้ก็คือห้าสีเลยเหลืองแดงส้มขาวแก่เขียวแก่นะ ก็พอขายได้ฮะ ท่านใดบอกว่าปลูกแล้วไม่รู้จะขายที่ไหนนะฮะอย่าลืมทักแชททักไลน์มานะฮะฝากกดไลค์กดแชร์พิมพ์คำว่าพริกเหลืองอินโดในช่อง YouTube ฮะ เป็นแรงใจแรงกำลัง ใจนะฮะน้าชัยจะได้สู้ต่อ นะฮะฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะฮะ
อายบ่แม่นผาแดงบ่มีมนต์แต่งไปอ้อนไปเว้าให้คนลืมคราวคือทอดความหลัง ยานผู้เขียวใบหมอน
ทำอะไรห้าคนหนึ่ง
ไปลงคำวอนของคนมีตัง
<laughs> เหมือนเดิมฮะเลือกพริกมาสี่ปีไม่เบื่อเลยฮะ
ยานเขาเด็ดนางไปใส่ต้มยำ
<laughs> ไอ้นกหัวจุก <laughs> เนี่ยเจอที่ไหนนะ
ฟ้างามยามแลงข้างทุ่งหนองหาเป็นสี
ดูได้เลยนะนักเก็บพริกเนี่ย เลือกดูเลือกฮะเหลืองแดงส้ม
โศกโศก
เอาเม็ดเสียเสียเน่าๆออก
ใจกับน้องไปบอกคน
เน่หัวหน่อยนะชายไปไหนออก YouTube บ้างเลย
งาม
นี่ไงฮะพระเอกเราสวัสดีครับ
เจ้าสีนานวล
สวัสดีครับผม
เป็นไงมั่งฝากถึงสมาชิกที่อยู่ทางภาคเหนือหน่อยฮะ
ของอาย คันบ่ลืมไล่หักและถ้อยค อยากให้กลับลำคืนทุ่งหนองหา
ใครอยู่แถวนี้ ฝากเบอร์โทรได้เลยฮะ โอเค นะฮะติดต่อน้องได้นะฮะน้องรับ หนึ่งร้อยไร่
รับนะ
<laughs> ตอนนี้มีกี่ไร่แล้ว
โอ้โหกี่ไร่แล้ว
ยี่สิบได้ยัง
ไม่ถึงไม่ถึง
ยังสิบกว่า
ไม่ถึงสิบครับ
ไม่ถึงสิบเองเนาะ อ่ะเริ่มไป นะฮะ ฝาดให้ถึงเจ้าพ่อไปเลย
ขุนบนขุนเอ่อตับเต่าขุนตาลข้างบนบ้านขุนบ้านขุนต้านนะ
เออ
ตาลขุนตาลขุนต้าน
ใหม่เกม Shopee Run วิ่งให้ไกลได้รางวัลมีทั้งโค้ดส่งฟรีเหรียญ Shopee Coin
ขุนตาลขุนต้านนะฮะ ตับเต่า
จริงๆนั่นเป็นม้งได้ยี่สิบกว่าไร่แล้ว
และรางวัลใหญ่อีกเพียบตะลุยด่าน
อืม
เขาทำกันบนเขา
คุณม่งเขาเนี่ยนะ
ขึ้นมา ใช่บนนู้นก็เมื่อวานเรากล้าขึ้นไปข้างบน
ตับเต่าเหรอ
ขุนตาล ขุนต้าบ้านขุนต้า
คุณป้า
ขุนต้า เมื่อวานนี้ขึ้นไปบนนู้นอ่ะขุนต้ายี่เกือบยี่สิบไร่ไหมบนนู้นทั้งกะเหรี่ยงทั้งอินโด
โอ้ถ้าพูดถึงว่าถ้าชาวเขาแล้วเขา เขาสุดยอดแล้วถ้าเรา
เนี่ยเขาสั่งกล้าเรามาสามรอบแล้วอะ รอบละสองหมื่นกว่าสามหมื่นก็สั่ง
แต่
นี่เขาหลาย
เมื่อวานก็ขึ้นไปส่งบนนั้นแหละขุนต้า
ฝากถึงนะฮะ ชาวสวนชาวไร่อีกหนึ่งผลงานเพลงฮะริมฝั่งหนองหาน
คนเหนือชื่อสือ
ของมนแคนแก่นคูนนะฮะ
ฟ้างามยามแลงข้างทุ่งหนองหานอายนั่งเบิ่งฟ้า
ยางทุ่งหนองหา น
คือทอดแก้วตาเจ้าไปสิเล
ที่ทอดแก้วตา เจ้า ไปสิเหลือ
ย พระธาตุเชิงชุมผา
ทางทาง
ขาวภูพานบ้านเฮา
ยังคอยเสมอ
ยังคอยเสมอ ใจเข้มขึ้นเลอแต่บ่น้องสา
ถึงที่เกลือแต่บ่นะ สา
ฝนโปรยจากฟ้าเมื่อน้ำตาไหล ในใจของอายเป็นห่วงคนไกลบ่มีข่าวคราว น้ำหลากน้องหานฝูงปลา
เหมือนกันมา
ชวนกันพาลอยลงลำปาว
ลอยลำเปล่า
ดังใจผู้สาว
ใจผู้สาวให้ไปวัง
ที่ไปวัง วัง
วัง
อายบ่แม่นผาแดงบ่มีมนต์แต่งไปอ้อนไปเว้า
เจ้านะ
ให้คนลืมเราคือทอดความ
เอ้ แม่โอ้เป็นนัก
ไม่ได้เป็นเพราะ
หลัง
ร้องนำแล้วนี่นะ
เขาเป็น น่าจะไปร้องเพลงใช่ไหมแม่
ยานผู้เขียวใบ
ปาด
ไปก้านยอดรักคำเดียวก็ได้นี่
หมอน ไปลงคำวอนของคนมี
ต้นก็ยอดรักนี่
อ่า
ตัง
ยอดรักน่าจะเป็นนักร้องแล้วนี่
ยานเขาเด็ดน้ำไปใส่ต้มยา
อ่า อย่าร้องเลยร้องคนไหนตายหมดเลย
ฟ้างามยามแลงข้างทุ่งหนองหา
<laughs> นักร้องตายหมดแล้วที่น้าชัยร้องอ่ะ
เป็นสี
สายันอย่างเงี้ย
โศกโศ ส่ง
หมด
ใจกับน้องไปบอกค่น
ตั้งแต ไอ้
งา
นู่นเลย
ไปข้างบนแขนแล้วก็เนี่ย
โอ้ยมนแคนสะดุ้งเลย
เจ้าสีนานวลของอาย คันบ่ลืมไล่หักและถ้อยคำ
ตั้งแต่นู่นเลยไอ้อะไรเบไอ้
อยากให้กลับลำคืนทุ่ง
ไอ้อะไรธนูอะ
หนองหา
ครับอย่าลืมนะฮะท่านใดที่พบพริกเหลืองอินโดหรือพริกเหลืองพัทลุงนะฝาก โทรกลับมาที่ศูนย์ หก ห้า ศูนย์ แปด เจ็ด แปด ศูนย์ สาม ห้า ศูนย์ หก ห้า ศูนย์ แปด เจ็ด สาม เจ็ด หนึ่ง เก้า เบอร์ไลน์นะฮะ อ่าแล้วก็ตรงจุดนี้นะฮะอย่าลืมติดต่อน้องนะฮะ เบอร์ก็บอกไปเมื่อกี้นะฮะ
อายบ่แม่นผาแดงบ่มีมนต์แต่งไปอ้อนไปเว้าให้คนลืมคลาวคือทอดความหลัง ยานผู้เขียวใบหมอน
ใบมนไปลงคำบนของคนมีตัง
ไปลงคำวอนของคนมีตัง ยานเขาเด็ดนางไปใส่ต้ม
งานเขาได้น้ำไปใส่ต้มยำ
ยา ฟ้างามยามแลงข้างทุ่งหนองหาเป็นสีโศกโศกส่งใจกับน้องไปบอกคน งาม เจ้าสีนานวลของอาย คันบ่ลืมไล่หักและถ้อยคำ อยากให้กลับลำคืนทุ่ง หนองหา